สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับปลื้มเองนะคะ วันนี้เรามีอีเวนต์กันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะไปงาน HIKVISION Thank You Party ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งาน HIKVISION รอบเนี้ยเขาจะจัดแบบปีละครั้งเนาะ ซึ่งรอบเนี้ยเขาจะจัดตั้งแต่บ่ายโมงยันสี่ทุ่มห้าทุ่มเลย เอาเป็นว่าแบ่งเป็น สอง part ละกัน part แรกก็จะเป็น part แบบอบรมสัมมนาอัปเดตสินค้านะคะ ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี่จะมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็งานช่วงค่ำก็คือ หกโมงเป็นต้นไปยันสี่ทุ่มเนี่ยจะเป็นงานปาร์ตี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีลุงปีเตอร์ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอยากให้ลุงปีเตอร์แนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนตำแหน่งอะไรใน HIKVISION คะ
ก็ที่ชื่อจริง ๆ นะ
อืม
พี่ชื่อพีรพงศ์อัครศรีสวัสดิ์น่า
หรือไม่จริง <laughs> เอาจริงๆจริงๆก่อน
จริงๆ พี่ก็อยู่ HIKVISION มา สิบ ปีละ เป็นคนไทยคนแรกนะครับ
อุ้ยนานเนาะ
คนเดียวตอนนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนหัวยังไง พี่ก็ยังอยู่ พี่ยังไม่ไปไหน
แล้ววันนี้ที่เราจัดงานกันนะคะลุงปีเตอร์คืองานใหญ่มากเพิ่งอยากรู้ว่างานนี้จัดขึ้นเพื่ออะไร
คือเนื่องจากว่าเราวงการ cctv เนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราก็คิดว่าเราอยากจะมีสักงานหนึ่งปีละครั้งให้คนในวงการมารวมตัวกันแทนที่จะมีสังสรรค์อย่างเดียว
ค่ะ
เราก็มีเทคโนโลยีมีสินค้าใหม่ๆมามานำเสนอมาโชว์ให้เราได้อัพอัปเดตเทคโนโลยีกัน มีแจกรางวัลด้วย บางคนที่เอ่ออยากจะได้รางวัลเหมือนเพื่อนๆเขาก็ได้ถีบตัวเองขึ้นมาอ่านี่คือวัตถุประสงค์
อ่า บางคนที่ยังไม่รู้จักละกันว่า HIKVISION คืออะไร อยากถามลุงปีเตอร์แล้วก็อยากให้แบบเอาสั้นๆง่ายๆ อะไรคือ HIKVISION และ HIKVISION คืออะไร สินค้าเรือธงคืออะไร
เอาจริงนะ
อ่า
ยี่ห้อเราเรียกว่า HIKVISION แต่จะเรียกว่า
ค่ะ
Hik ก็ไม่ไม่ผิดอ่า
ก็ไม่ผิดอืมอืม
คือ HIKVISION อ่ะเดิมเนี่ยเราเกิดมาจาก cctv กล้องวงจรปิดนี่แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราผันตัวเป็นเอ่อเรียกว่า
อ่า
security provider เราไม่ใช่มีแค่ cctv ละ
อืม
เรามี product ที่เกี่ยวกับ security เยอะมาก
เยอะจริง
เราพัฒนามารวมกับ เอ ไอ
อืม
นะครับเราถึงบอกว่าเราไม่ใช่บริษัทกล้องวงจรปิดละ เราเป็น security provider แล้วเราก็อันดับหนึ่งของโลกมา สี่ห้า ปีติดต่อกันละ
อันนี้คือว้าวมากอันดับหนึ่งในยอดขายจริงๆนะทุกคน
ใช่ ของโลกนะครับ เราผลิตกล้องวันละ หกแสนตัว แล้วทุกตัวที่ผลิตเนี่ยคือมีออเดอร์แล้ว
แล้วเห็นวันนี้มี Product ที่เพิ่ง launch ออกมาใหม่เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Smart Seek ด้วยใช่ไหมคะลุงปีเตอร์
ใช่
อยากให้แนะนำคร่าวๆ Smart Seek อันนี้ว้าวจริงว้าวจริง
เราเอา เอ ไอ
ค่ะ
DeepSeek
DeepSeek
อ่า
พัฒนา
พัฒนาร่วมกับสินค้าของเรานะครับ ตอนนี้มันฉลาดมากขึ้นแล้ว เราไม่มาแข่งกันว่าเอ่อกล้องคุณสว่างแค่ไหนความละเอียดเอ่อเท่าไหร่เราไม่ละ เราที่ความฉลาดแล้วก็ เอ ไอ
อืมน้องค่ะแล้วสุดท้ายค่ะลุงปีเตอร์อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วไม่ว่าจะ user ทั่วไปหรือว่า dealer ด้วยกันหรือว่า เอส ไอ ต่างๆอยากฝากอะไรเป็นแบบเพื่อบอกเป็นกระบอกเสียงแล้วกันค่ะในคลิปนี้
แล้วจุดเด่นของเรานะครับ เรามองว่าเราเป็นแพลตฟอร์มเดียว สามารถเอา cctv non cctv แต่ตักหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ Product มารวมกันในแพลตฟอร์มเดียวเอ่อเราสามารถทำงานได้ง่ายนะครับ ด้วยแพลตฟอร์มเดียว ยังไม่มีแบรนด์ไหนทำได้เหมือนเรา
โอ้
อืมอันนี้ว้าวว้าวจริง
อันนี้คือกล้ากล้ายืนยันเลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนทำได้เหมือนเรา
กล้ายืนยัน ครับ
โอเค สุดยอดมากค่ะ ก็ยังไงขอบคุณลุงปีเตอร์มาก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่งานปาร์ตี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วเจอกัน
วันนี้ต้องเห็นลุงเต้นด้วยนะ
แน่นอน
แน่นอน โอเคค่ะทุกคน ได้ยินเสียงไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะรอเพื่อเข้าไปงานปาร์ตี้กันค่ะทุกคน และเดี๋ยวปุ้มจะเก็บบรรยากาศมาให้เยอะๆเลยว่าข้างในนะคะ HIKVISION เอ่อ Thank You Party สองพันยี่สิบห้า นี้บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดู นี่นะคะก็คืองาน HIKVISION Thank You Party ของเราในค่ำคืนนี้ค่ะทุกคน จะบอกว่าสนุกมากๆนะคะ และเดี๋ยวไว้ปีหน้านะคะ เรามาอีกแน่นอนแต่วันนี้ขอลาไปก่อนเพราะว่ามามาที่หลังลา ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ